อาบน้ำอาบน้ำมาถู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  ถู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 มีคนอาบน้ำให้นะครับน้องแก้วอาบให้ด้วยน้องแก้วอาบให้ด้วย น้องแก้วอาบให้ด้วย
In her mom, no fat in her body. Some baby
ดูตัวเล็กดูตัวเล็กสนุกใหญ่เลยตัวเล็ก
you know,
ตัวเล็กสนุกใหญ่เลยครับตัวเล็ก ดูตัวเล็กสนุกใหญ่เลย
water.
สนุกใหญ่เลยมันร้อนหน้าร้อนนะครับก็ชอบอยู่แล้วนะครับร้อนนะ ร้อน
And water, water again. Yeah. Yeah, sorry. You can smile, you can. Yeah, take a look.
มันร้อนมันร้อนนะมันร้อน <laughs> มันร้อนให้คนถูตัวให้จะหลับแล้ว <laughs> อากาศเย็นๆแล้วนะครับตอนนี้ไม่ร้อนแล้ว ลงน้ำลงน้ำนะครับ ลงน้ำไม่ร้อนแล้วเล่นน้ำด้วยน้องแก้ว
And her mom.
เล่นน้ำแล้วเล่นน้ำแล้วสนุกสนุก นอนนะนอนแล้วนอนลงแล้ว นอนวะ นอน นั่งลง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 หลับแล้ว มุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำหน่อยมุดน้ำมุดน้ำมุดน้ำโอ้ มุดน้ำมุดน้ำ มุดน้ำมุดน้ำ <laughs> มุดน้ำแล้วมุดน้ำแล้วโอ้ยก้นชี้ฟ้าแล้วก้นชี้ฟ้าแล้วนะครับนู่น ก้นชี้ฟ้าแล้ว มันร้อนเนาะ มันร้อนน่ะขอเล่นหน่อยขอเล่นหน่อย ถูให้หนูหน่อยถูให้หนูหน่อย ถูให้หนูหน่อย <laughs> ถูให้หนูหน่อย <laughs> ถูให้หนูหน่อย สนุกเลยนะครับกับน้องแก้วนะครับวันนี้ ชอบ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 ให้คนถูหลังให้ใช่ไหม ชอบให้คนถูหลังให้นะฮะ